สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะครับ เรามาอัปเดตนาข้าวของเรานะฮะตอนนี้ข้าวออกรวง หมดแล้วนะนี่ ข้าวออกรวงกันหมดแล้วนะครับนาเรา โดยรวมปีนี้ข้าวก็สวยงามนะฮะ นี่ ข้าวของเราออกรวงกันหมดแล้วนะฮะ รวงสวยเลยนะฮะนะครับคุณผู้ชมนี้ ให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ ข้าวสวยงามนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะ กั้นน้ำนะ กั้นน้ำรอให้ ข้าวเหลืองนะครับ กั้นน้ำรอให้ข้าวเหลือง เราก็จะ เก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองนะฮะนี่ โดยภาพรวมนาเราก็ ข้าวสวยงามนะครับปีนี้ ข้าวสวยงามมากๆ แต่ราคาข้าวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่เราก็ คือ ปลูกข้าว ไว้ทานนะครับ เราปลูกข้าวไว้ทานเนาะ เราไม่ได้เอาไปขาย หมดนะฮะ แต่ถ้าเหลือก็ขายเหมือนกันนะฮะ แต่ข้าวปีนี้ราคาถูกมากสำหรับใครที่ ทำนาแล้วก็ขายข้าวเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยได้กำไรนะ ไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากเขาก็จะ ปลูกข้าวโพดกันนะปีนี้ ข้าวโพดราคาดีกว่าข้าวเนาะ ลงทุนไม่เยอะนะครับ ข้าวนี้ลงทุนเยอะแต่ ราคาถูกนะครับนี่ให้ ดู ภาพรวมนะครับภาพรวมของ นาข้าวเราปีนี้ นะ เราก็จะ อัปเดตจนเก็บเกี่ยวนั่นแหละฮะ นะ ตอนนี้ ข้าวของเราก็ ออกรวงสวยงามนะครับออกรวงสวยงาม ก็ไม่ค่อยมี โรคเท่าไหร่นะไม่ค่อยมี แมลงรบกวนเท่าไหร่สำหรับปีนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูแลข้าวได้ ดีสมบูรณ์ดีนะครับนี่ ให้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะฮะ สำหรับ นา ข้าวโดยรวมปีนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ นาข้าวของเราสวยงามกันเลยต้นข้าว ก็ ใหญ่นะฮะ ข้างๆนี่ก็ใหญ่ นะ นี่ โดยรวมก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ข้าวโดยรวมก็เป็นที่น่าพอใจ ออกรวงหมดแล้วนะฮะสำหรับข้าวเรา นี่นะฮะ ก็มาอัปเดตให้กับคุณ ผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ การทำ นาข้าวปีนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับหนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ ผลิตคลิปดีๆที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะครับ มีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ